เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม Joker Hunter นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม ganesha fortune เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกลับมาปั่นสล็อตของค่าย พี จี กันหน่อยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคเรามารีวิวเกมนี้เหมือนเดิมที่คิดถึงกันบ้างนะผมเพราะว่าไม่ได้เล่นกันนานเหลือเกินนะ ไม่รู้ว่ามันจะยังแตกดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็นำทุนมาพอดีเลยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเคเปิดได้สวยครับเพื่อนๆเอ้ย คูณสิบแปดนะครับผมแปดร้อยสิบบาทนะครับ รู้สึกวันนี้ จะมีแวว มีแววได้อยู่นะเพื่อนๆ <laughs> นำทุนมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็ ซื้อ free spin หมดหมดเปลือกเลยนะ เออเขาพูดว่าหมดเปลือกเลยนะครับเพื่อนๆนำทุนมาเท่านี้จริงๆนะครับ เออแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทมาครับผมเปิดแรกเปิดที่สองก็ตามมาสวยๆครับเต็มจอเลยนะ เออเต็มจอเลยนะเฮ้ย มันมาว่ะ แบบนี้ก็ได้นะ เออจะมานึกจะมาก็มาครับ เออ แบบนี้ก็ได้นะครับ เอ่อใครที่ สนใจนะครับผมอยากดูรีวิวสล็อตนะครับ ก็สามารถติดตามช่องของผมได้นะไม่ห่วงไม่งกนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็กราบสวัสดีนะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ <laughs> เจมาเด้อเจเจโอ้โหเจไม่มาว่ะ เออเปิดสิบ คิวคิวโอ้คิวช่องสามไม่ลงว่ะ โอเคได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับผมขอ กดออโต้หน่อยนะ สักดอก ห้าสิบนะครับผมห้าสิบครั้งนะครับเพราะว่าผมเคยกดไป ครั้งหนึ่งนะ เบ็ดสี่สิบนะครับผมแล้วผมแบบ กดเนี้ยแล้ว free spin มันเข้าอ่ะตอนนั้นเหลือทุนเหลือแค่สองร้อยมั้ง ได้มา สี่พัน นะครับผมถอนเลย <laughs> เดี๋ยวเสียหนักกว่านี้นะช่วงนั้นจะหมดแล้วจริงๆนะ โอ้โหลุงแขกไม่ลงช่องหนึ่งแล้วฮัลโหล ตัวเจมาได้เปล่าตัวคิวลงมา เออ เจ๊เขาโอ้ยอย่างดีอะ เอ้ย ลุงแขก ลุงแขกเขาอะเพื่อนๆ แล้วผมจะพูดเหนือทำไมครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย สามร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ ได้มาพันเจ็ดแล้วนะ กด auto spin ไปนะครับผม ห้าสิบ ครั้งนะผม มาดูกันว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่านะ การซื้อ free spin กับการกดเองมันจะ แตกต่างกันไหมครับ เพราะว่าอะไรมันจะได้กำไรมากกว่ากัน หรือว่าได้เสียมากกว่ากันนะครับผม แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม อื้อหือ เสียดาย ถังทองไม่ลงอ่ะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไหล เออหู ไหวตั้งเยอะ ห้าสิบเจ็ดบาท อะไรกันครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ไหล ไหลยาวๆ ถ้าเราซื้อ free spin ผมว่าเรามีเจ๊งแน่นอนนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนโชคเราจะ จะหมดแล้วนะ เหลือสิบสองครั้งอ่ะเพื่อนๆ กำไรรอบเมื่อกี้ก็เริ่มหายแล้วนะครับผม <coughs> โอ้โห ยังไม่หาย ไม่สบายเลยนะครับผม ไม่สบายยังไม่หายเลยเนาะ scatter ขอลงมา ลงมาหน่อย โอ้ อะไรครับเนี่ย ลงมาให้หน่อยก็ไม่ได้นะ ให้ได้ไหลยังได้ลุ้นก็ยังดีนะครับ เออ สิบไม่ลง โอ้ โอเค หมดแล้วนะ ซื้อ free spin เลยดีกว่า ดอกเดียวให้มันรู้ๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ดอกเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลยนะครับผม เป็นเกมของค่าย พี จี นะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมไปเล่นของค่ายโจ๊กเกอร์ก็ แนะนำเกมมาได้นะครับผม ก็คงจะมีแต่ โลมามั้งที่ ยังเล่นอยู่นะครับผมช่วงนี้ น่าจะนะ <laughs> คิดว่านะฮะ ถ้ามีเกมอื่นที่น่าเล่นผมก็น่าจะเล่นอยู่นะ โอ้โห คิวไม่ลงว่ะ โอ้ scatter สามตัว ฮัลโหล อย่างครับเนี่ย <coughs> คูณสิบสอง มาแล้วครับผม มันเริ่มมาแล้ว โอ้ scatter ไม่ลงว่ะ น่าเสียดายนะครับผม เหลือสองครั้งอ่ะเพื่อนๆ แต่ โอ้โห ขาดทุน ทุนเรายังไม่ได้เลยนะครับ เออ คิวมาสักหน่อย โอ้ จบแล้ว ไม่ไหล เรียบร้อยครับ ฟรีครั้งสุดท้าย สิบมาสวย เออเต็มจอ คูณสิบแปดสามร้อยสองพันสองอือหือ สองพันสองอ่ะเพื่อนๆพอดีกว่าครับ เราได้กำไรมา เกือบ เราได้กำไรมาสองพันกว่านะเราได้มาสามพันเนี่ย สองพันสองร้อยเราได้กำไรมาแน่ๆนะเราเลิกดีกว่านะผมไม่ได้ทุนเรากำไรมา ทุนเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเออได้มาขนาดนี้ผมว่าพอดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ถือว่า เปิดตัวได้สวยนะครับผมสำหรับเกมค่าย พี จี นะครับผม ganesha fortune นะครับผมเกมนี้ยังน่าเล่นอยู่เหมือนเดิมนะ ใครที่อยากจะเล่นนะครับผม ก็เกมนี้นะผมไม่ได้เชิญชวนนะครับผมโอเคไว้เท่านี้ดีกว่าไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ